นี่นี่เองรู้ป่ะเมื่อวานอ่ะ ป้าข้างบ้านอ่ะ ตุยเย่เพราะเป็นโรคหัวใจเลยนะเว้ย เรารู้ไหมว่าโรคหัวใจคืออะไร
ไม่รู้อ่ะโรคหัวใจคืออะไรอ่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเราเรารู้เรารู้โรคหัวใจคืออะไรหรอ
โรคหัวใจคือโรคที่เกี่ยวข้องกับการผิดปกติของหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งส่งผลต่อการทำงานของหัวใจและระบบไหลเวียนโลหิต โรคหัวใจสามารถแบ่งออกได้หลายประเภท เช่น โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหัวใจล้มเหลว โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ โรคลิ้นหัวใจผิดปกติ โรคกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติ และโรคหัวใจพิการตั้งแต่กำเนิดค่ะ
สาเหตุการเกิดโรคหัวใจ สาเหตุของโรคหัวใจอาจทำอาจเกิดจากหลายปัจจัยทั้งพฤติกรรมการใช้ชีวิต โรคประจำตัวและปัจจัยทางพันธุกรรม สาเหตุหลักๆ ได้แก่
สาเหตุหลักๆนะคะ หนึ่ง การสะสมของไขมันในหลอดเลือด เกิดจากการกินอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวและคอเลสเตอรอลสูง ข้อ สอง นะคะ ความดันโลหิตสูงทำให้หลอดเลือดเสียหายนะคะ เพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจวาย ข้อ สาม เบาหวาน ระดับน้ำตาลในเลือดสูงทำให้ผนังหลอดเลือดเสียหาย เพิ่มความเสี่ยงของภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบ ข้อ สี่ นะคะ การสูบบุหรี่และการดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่มีสารพิษที่ทำให้หลอดเลือดตีบ และหัวใจทำงานหนักขึ้น แอลกอฮอล์ในปริมาณมากจะทำให้ความดันโลหิตสูงและเพิ่มไขมันในเลือดค่ะ
และข้อที่ ห้า นะคะ ความเครียด ความเครียดเรื้อรังทำให้ระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลสูงขึ้น ซึ่งอาจส่งผลให้ความดันโลหิตสูง และหัวใจทำงานหนักค่ะ ข้อที่ หก พันธุกรรมและอายุ ถ้ามีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคหัวใจนะคะ ความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้น อายุที่มากขึ้นจะทำให้หลอดเลือดเสื่อม และสูญเสียความยืดหยุ่นค่ะ ข้อที่ เจ็ด นะคะ ขาดการออกกำลังกายทำให้เกิดภาวะอ้วน ไขมันเลือดสูง และความดันโลหิตสูงค่ะ แล้วข้อสุดท้ายโรคอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ โรคไตเรื้อรัง ภาวะหยุดหายใจขณะหลับค่ะ
อาการเบื้องต้นของโรคหัวใจนะคะ อาจแตกต่างกันไปตามประเภทของโรคหัวใจ แต่โดยทั่วไปโรคหัวใจที่ควรสังเกตได้แก่
อาการเจ็บหน้าอก รู้สึกแน่นอึดอัดหรือปวดแปลบที่กลางหน้าอก อาการอาจร้าวไปที่แขน คอ กราม หรือหลัง มักเกิดขึ้นขณะออกแรงหรือเครียดและบรรเทาเมื่อพัก หายใจลำบาก รู้สึกเหนื่อยง่าย หายใจติดขัด โดยเฉพาะเวลานอนราบหรือออกแรง อาจมีอาการไอแห้งร่วมด้วย ใจสั่น หัวใจเต้นผิดจังหวะ หัวใจเต้นเร็วเกินไป อาจช้าผิดปกติหรือไม่เต้นเป็นจังหวะ รู้สึกเหมือนหัวใจเต้นกระตุก หรืออาจมีอาการเวียนศีรษะ
บวมที่เท้า ขา หรือหน้าท้อง เกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวทำให้ร่างกายคั่งน้ำ อาจรู้สึกแน่นท้องหรือมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นลม วิงเวียนศีรษะ เกิดจากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ อาจเกิดจากหัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือความดันโลหิตต่ำ เหนื่อยง่ายผิดปกติอ่อนเพลียโดยไม่ทราบสาเหตุ แม้ไม่ได้ออกแรงมาก อาจเป็นสัญญาณของโรคหัวใจล้มเหลว หรือหัวใจขาดเลือด เหงื่อออกมากผิดปกติ โดยเฉพาะขณะพักหรือทำกิจกรรมเบาๆ เหงื่อเย็นออกทั่วร่างกาย อาจเป็นสัญญาณของภาวะหัวใจวาย
เฮ้ยเพื่อน อาการกูเป็นแบบนี้กูควรไปพบแพทย์ตอนไหนวะ
หากมีอาการเหล่านี้โดยเฉพาะเจ็บหน้าอก ใจสั่น หายใจไม่ออกหรือเป็นลม ควรรีบพบแพทย์ทันที เพราะอาจจะเป็นสัญญาณภาวะ หัวใจขาดเลือดหรือหัวใจวายก็ได้นะเพื่อน
รอเพื่อน
ใช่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 
ตายแล้ว
แล้ววิธีการรักษาโรคหัวใจมีอะไรบ้างอะยูโร
ครับ วิธีการรักษาหัวใจนะครับ ขึ้นอยู่กับประเภทและความรุนแรงของโรค วิธีรักษาหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการดูแลตนเอง เหมาะสำหรับผู้ที่มีภาวะเสี่ยงหรือโรคหัวใจระยะแรก การควบคุมอาหาร เลือกอาหารที่มีประโยชน์ เช่น ผักผลไม้ธัญพืช ลดไขมันอิ่มตัว เกลือและน้ำตาล สอง การออกกำลังกายสม่ำเสมอ เช่น เดิน ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน อย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวันนะครับ ครับผม
และยังมีการควบคุมน้ำหนักนะคะ ลดภาวะอ้วนซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจ การงดสูบบุหรี่และแอลกอฮอล์ลดความเสี่ยงของหลอดเลือดตีบนะคะ จัดการความเครียดด้วยโยคะ การทำสมาธิหรือกิจกรรมช่วยผ่อนคลายค่ะ
สอง การใช้ยาแพทย์อาจสั่งจ่ายยาเพื่อลดอาการและควบคุมโรคเช่น ยาลดความดันโลหิต ยาลดไขมันในเลือด ยาป้องกันลิ่มเลือด ยาขยายหลอดเลือด ยาควบคุมหัวใจเต้นผิดจังหวะ
หัตถการและการผ่าตัด ใช้ในกรณีที่ยาไม่สามารถควบคุมอาการได้ การทำบอลลูนขยายหลอดเลือด การผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจ การใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจ การผ่าตัดลิ้นหัวใจค่ะ
สรุปข้อมูลที่ทุกคนเห็นผ่านๆกันมานะคะ การรักษาโรคหัวใจต้องขึ้นอยู่กับสาเหตุและระดับความรุนแรง การดูแลตัวเอง ควบคุมโรคเรื้อรัง และพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพหัวใจเป็นประจำ เป็นแนวทางสำคัญในการป้องกันและรักษาโรคหัวใจค่ะ